เรื่องลุงเมาใต้สะพาน แถวหมู่บ้านริมคลองเล็กๆ ในจังหวัดหนึ่ง มีสะพานไม้เก่าๆ ที่ชาวบ้านใช้เดินข้ามไปตลาดมานานหลายสิบปี ใต้สะพานนั้นเคยมีชายแก่คนหนึ่งชื่อลุงหมีอาศัยอยู่คนเดียว ลุงหมีเป็นคนขี้เมาหนัก วันไหนไม่มีเหล้าลุงจะออกมาด่าใครต่อใครเสียงดัง พอมีเหล้าลุงก็จะหัวเราะคนเดียว และนั่งพูดจาเลอะเลือนอยู่ใต้สะพานนั่นเอง ชาวบ้านไม่มีใครอยากยุ่งกับลุงหมีนัก บ้างก็ว่าเขาบ้า บ้างก็ว่าเคยเห็นเขาคุยกับเงา หรือพูดกับใครที่ไม่มีตัวตน แต่ไม่มีใครสนใจจริงจัง จนกระทั่งวันหนึ่ง ลุงหมีเมาหนักจนตกน้ำเสียชีวิต ศพของลุงติดอยู่กับเสาไม้ใต้สะพานหลายวัน กว่าจะมีคนมาเจอศพ กลิ่นเหม็นคลุ้งไปทั่ว ลุงหมีถูกเผาโดยไม่มีญาติมาร่วมงานแม้แต่คนเดียว หลังจากนั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านเริ่มเจอเรื่องแปลกๆ ตอนค่ำๆใครที่เดินข้ามสะพานคนเดียว มักได้ยินเสียงคนหัวเราะเบาๆ ลอยตามลมมา บ้างก็ได้กลิ่นเหล้าหึง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่แถวนั้น และที่น่ากลัวที่สุดคือ เด็กชายคนหนึ่งในหมู่บ้าน กลับบ้านช้าค่ำวันหนึ่ง เขาเล่าว่า เห็นชายแก่ผมยาวยุ่งยุ่งๆนั่งแกว่งขาอยู่ข้างสะพาน พอเด็กเดินเข้าไปใกล้ ชายคนนั้นก็หันมายิ้ม ปากแหว่งแหว่งๆเหมือนถูกหนอนแทะ แล้วพูดว่า เหล้าไหมไอ้หนูลุงหนาว อยู่คนเดียวมันเหงา เด็กคนนั้นวิ่งกลับบ้านแทบไม่ทัน และนับแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้าเดินข้ามสะพานคนเดียวในยามค่ำคืนอีกเลย ชาวบ้านว่ากันว่า วิญญาณของลุงหมียังวนเวียนอยู่ที่ใต้สะพาน เพราะยังติดใจเหล้าและยังคงเฝ้ารอใครสักคนที่จะมานั่งดื่มเป็นเพื่อนเขาอีกครั้ง